ไม่มีที่จะอยู่แล้ว ลงมาเลยขึ้นไปได้ก็ต้องลงได้ขึ้นไปเองเบอร์ ดูพี่เขาเขาอยู่เรียบร้อยนะ ดูพี่พรรษาเห็นไหมพรรษาไม่ร้ายเลย เธอนี่มันเกินเบอร์เนี่ย อุตส่าห์จะปีนขึ้นไป อันนี้ใครคะ ให้กินแยกต่างหากค่ะ เลอะเทอะหมดแล้ว ฝนก็ตกอีกแล้ว แต่งตัว ดูไอ้ลิงนี่เนี่ย ไอ้ลิง เอาลงมาเมื่อกี้ขึ้นไปยังไง มันก็สูงอยู่นะกับโต๊ะนะต้องปีนขึ้นไปดู พัดลมบ้านแม่ก็เหลือเกิน รีไซเคิลฝากระจังหน้าหมด <laughs> แล้วพี่พรรษาเนาะมันซนจะตายไอ้อ้วนนี่เนาะ ไม่เหมือนพี่พรรษาเรียบร้อย เนาะ อืม มาลงมาเร็วลงมาเร็วมามาหาแม่มา โอ๊ยจุ๊กจุ๊กมาคุยกันตรงนี้ เรามาคุยกันที่มันเป็นยังไงวะ อะ เมื่อวานมันนกอะไรวะ ฮะมืดตื่นเลย <laughs> ฝนจะตก เมื่อวานนกอะไรวะเด็กคนนี้ เอ๊ะเออใจหายใจคว่ำนี้ อย่าเป็นอย่างนั้นอีกนะลูกนะ แม่ใจหายใจคว่ำหมดเลย โอ้ยรู้ไหม เอฟ ซี นะ เขาห่วงหนูกันเยอะแยะเลยลูกรู้ไหมลูกอืมส้มน้อย เอฟ ซี ห่วงหนูกันเยอะมากเลย เอฟ ซี ให้กำลังใจหนูเพียบเลยนะลูกนะ นะคะ ดูไอ้ลิงเนาะหนูหายไวๆจะได้ซนแบบไอ้ลิงเนาะ ดูไอ้ลิงหน่อย <laughs> อ่ะลงมาแล้วท่านลงมา เรื่องความซนนี่ไว้ใจไอ้กะเพราได้เลย อ่ะ